สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Line Rangers กันอย่างเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชานะครับผมแบบไม่เพิ่มโอกาสนะ สามร้อย ruby นะครับ แล้วก็จะสุ่มแล้วก็จะได้แล้วผมก็จะได้กล่องการันตีนะครับผม ผมสุ่มไปแล้ว หก ครั้งนะ อีกหนึ่งครั้งก็จะได้กล่องการันตีนะครับ ผมจะมาดูว่าอ่า แบบไม่เพิ่มโอกาสมันจะมีโอกาสได้ โคนี่นักพนันชิปหรือว่าบาร์นักมวยฝึกหัดหรือเปล่านะครับ ผมต้องการโคนี่นักพนันชิปมากๆเลยนะ เพราะว่าผมมีบราวน์นักมายากลฝึกหัดแล้วเหลือแค่โคนี่นักพนันชิปนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็คือเกลือนะครับผม ผม ถ้าใครได้ดูในคลิปที่แบบผมสุ่มกาชา สามร้อยห้าสิบ ใบแล้วก็หกร้อย ruby จะรู้ได้เลยว่าผมสุ่มเพื่อเอาโคนี่นักพนันชิป แต่มันไม่ได้เลยครับผม มันออกยากมากๆ ทั้งที่ผมสุ่มตั้งแต่ตอนมันตอนมันมาใหม่ๆเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> หวนคืนหนึ่งความเกลือ <laughs> มาครับผม เปิดแบบไม่เพิ่มโอกาสนะ ผมจะยกเลิกประมาณ อ่าเจ็ดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลุย โคนี่นักพนันชิปต้องมาแล้ว ขอแค่โคนี่นักพนันชิป ก็คือจบเรื่องจบเลย ก็คือแบบปั้นต่อยาวๆ โอ้โห โคนี่เรือปิด โคนี่เรือเป็ด โอ้โห เจมส์รถศึก ขบวนการเจ็ดดาวมาแล้วครับ ไม่นะ โอ้โห เจ้าแม่เจสสิก้า โอ้โห ตัวมันเก่าแล้วนะผมมันใช้ไม่ค่อยได้แล้วนะ แดนแจกใบเหลืองเลยนี่ไง โอ้โห บ่นเยอะแจกใบเหลืองเลยใช่ไหมนี่แดน เรือแรปเตอร์ซัลลี่ โอเค ไม่มีโอกาสได้จริงๆนะครับผม ถ้าไม่เพิ่มโอกาสนี่ไม่มีโอกาสได้เลยจริงๆ ยกเว้นคุณจะดวงดีมากๆ อินเดียนเจสสิก้า อินเดียนแดงเจสสิก้า ขบวนการเจ็ดดาวครับผม นี่ไง ตัวซ้ำเรียบร้อย เกลือตามสเต็ปครับผม ตัวเจ็ดดาวโคตรเยอะจริงๆ โอเค เรามาลุ้นเอาโคนี่นักพนันชิปดีกว่านะครับผม มา ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขอแป๊บนึง ผมเผลอเอาตัวนี้ออก อ่ะ อืม เดี๋ยวนะ เอาเลเวลดิ อ่า เลเวล โอเค มา กดไปเลยครับผม โคนี่นักพนันชิป ผมต้องการแค่โคนี่นักพนันชิปนะครับผม ถ้ามาคือจบเลย ถ้ามาคือผมดีใจมากๆ เพราะว่าผมจะได้รีวิวทั้งสองตัวเลยนะครับ แล้วผมก็จะปั้นรหัสนี้ยาวๆเลยนะ ขอละ โคนี่นักพนันชิปจงมา ขอละ ปิดไว้ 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 ขอละ คืออยากได้มากๆ ขอ ขอ โคนี่ โอ้โห มูน เรียบร้อยครับผม โอเค ผมน่าจะไม่สามารถปั้นต่อรหัสนี้ได้แล้ว เดี๋ยวอ่ะ หรือไม่ก็อาจจะปั้นต่อนะ เพราะว่ามีกบดำกับชมพูบวกสิบห้าตัว แล้วก็เป็นทีมอันนี้อีกด้วย เฮ้ย เกลือครับผม เกลือ เกลือ เดี๋ยวผสมเอาแบบ เอาอันนี้แล้วกันเนาะ ผสมเอากบดำ ดูดิ มูลตลกผมได้ห้าตัวเลย คิดดู ดูมันทำกับผม ดู จี เอ็ม ทำกับผม เฮ้ย เอื่อมลาจริงๆ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่น พี พี ปิดท้ายกันดีกว่านะครับ เฮ้ย รหัสนี้ก็คือเกลือมากๆนะ จริงๆ แบบเกลือมากๆเลยนะครับ รหัสนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร เกม Line Rangers ถ้าไม่เกลือนี่ก็คงไม่ใช่เกม Line Rangers แล้วแหละ <laughs> คนดวงดีเท่านั้นที่อยู่รอด ใช่ แล้วก็คนขยันเท่านั้นที่อยู่รอด โอเค แล้วก็ เย้ มา เดี๋ยวเรามาเล่นดีกว่านะครับผม ขอจัดทีมใหม่แป๊บนึง อ่า เอเลน ติกิ บาว แล้วก็ โอเค อันนี้ครับผมอยู่ อ่า เก็บเพชรได้ก็ทองหนึ่งขึ้นสูงสุด หลีกขึ้นสูงสุดคือทองหนึ่งนะครับผม ผมก็มีรูบี้อยู่หนึ่งร้อยรูบี้ อันนี้ก็ผมเก็บรูบี้จนแบบไม่รู้ว่าจะเก็บยังไงเลยนะ เพราะว่าผมเก็บแบบมาเยอะมากๆด้วยนะครับ ดู เห็นไหม <laughs> ก็แค่นี้แล้วกัน ผมคงต้องเก็บรูบี้ยาวๆแล้วครับผม ไม่ ไม่เอาโคนี่ทัพพันชิปแล้ว <laughs> ไม่ไหวจริงๆกับอันนี้ หรือไม่ก็สุ่มแค่ตั๋ว อ่า ทีมนี้เหรอ ผมลองทีมนี้แล้วกันนะครับ ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะ เกียร์ผมก็ไม่ค่อยมีด้วยนะ รหัสนี้ โอเค ผมอาจจะปั้นเอเลนแม็กนะครับผม เพราะว่าตัวที่ผมใช้ได้ในร่างอัลตร้าก็มีแค่เอเลนเยเกอร์นะครับ ท้อใจมากๆเลยนะ โอเค โห ดูดิ โคนี่เขาก๊อปดีมาก บาวบาวนักมายากลฝึกหัดนี่ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับ คือมันยืนแทงแล้วก็ damage หนักด้วย มีรัด attack ด้วยนะครับผม แถม combo เล่เนิร์ดด้วยนะ จริงๆ ดีมากๆเลยตัวนี้ โอเค แล้วผมก็จะเอาดามิชี่มา ดามิชี่ก๊อปหน่อย โอเค ดามิชี่ก๊อปเลยนะครับผม อ่า ดามิชี่เริ่มติดแล้ว ก๊อปมาก๊อปมา โอเค มิคาสะหลายตัวมาก โอเค เอเลนผมก็ข้ามไปอยู่นะ เอเลนนี่ก็เป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับผม มันข้ามได้แล้วก็ใช้แร่น้อยด้วย แถม skill มันก็ดีด้วยนะครับ โอเค รอบแรกก็ชนะไปนะครับผม no item ด้วย เซลลี่ดาวิชีนี่แบบตอนนี้ โอ พี มากๆครับผม อ่า ทีมนี้ไม่น่าจะสู้ไหวนะครับ อ่า ไม่น่าจะสู้ไหว ใช่ อ่ะ ลองทีมนี้แล้วกันนะครับผม ผมต้องเจอทีมโคนี่ทีมที่มีโคนี่นักเรียนตลอดเลยฮะ โอเค โอ้โห ดูดิ แป๊บเดียวเขาดันป้อมมาแล้วอ่ะ มา ดาวิชี่ก๊อปมาหน่อย ดาวิชี่ อ่า ตะกิลิสกิหน่อย โอเค รหัสนี้ก็เคยดวงดีมาแล้วนะครับผม แต่ว่าหลังๆมาที่ดวงตกมากๆจริงๆ ผมแบบ โอ้ไม่นะ แบบผมนึกว่าจะได้โคนี่นักพัฒนาชิปแล้วนะในไอดีนี้ แต่มันไม่ได้สักทีนะครับ โอ้โห พัดเข้าพัด ไม่เป็นไรครับผม รอบนี้ก็น่าจะชนะไปนะ โอเค เอเลนข้ามไปแล้วครับผม อาจจะปั้นเอเลนแม็กมารีวิวให้นะครับผม แล้วก็บราวน์นักมัธยมฝึกหัดเป็น hyper นะ อาจจะรีวิว อ่าผมอาจจะรีวิวช้าไปหน่อย แต่ก็ต้องรีวิวครับผม ยังไม่ได้รีวิวเลย <laughs> โอเค อีกสามรอบแล้วกันเนาะ โอเค ผมทำภารกิจแล้ว ไม่รู้ว่าจะขึ้นทองสามได้หรือเปล่า เพราะว่าทีมเขาโหดมากๆเลย แต่ละทีม อ่า ทีมที่ผมพอสู้ได้น่าจะไม่มี โห โหดมากเลยแต่ละทีมเนี่ย แพ้ไม่เป็นไรเนาะ อืม เดี๋ยวนะ โห สุ่มแต่ละทีมนี่สุดยอด ขนาดเงินหนึ่งนะเนี่ย ขนาดเงินหนึ่ง โอเค ทีมนี้ครับผม มา ทีมนี้ถ้ามีโคนี่นักพนันชิปผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆคือ perfect เลยล่ะ ตัวป่วนแสงมืดครบ ทีมผมนี่เน้นป่วนนะครับผม damage ก็เดี๋ยวค่อยไปสุ่มใน collabo แต่ผมผิดแผนหมดเลยเพราะว่าไม่ได้โคนี่นักพนันชิป ก็เลยต้องจบแบบนี้ มันมันเกลือมากๆเลย มันได้ยากมากๆครับผมจริงๆใครสุ่มได้นี่ถือว่าดวงดีๆมากๆเลยนะ โอเคเอเลนไปเลยพวกเอเลน เอเลนไปรับไปรับเท้านะครับผมไปรับ damage แต่ว่าก็รู้สึกว่าตัวจะบางไปหน่อย โอเค โอ้โห เตียวหุยทำไมเตียวหุยเขาเยอะจังเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหดูดิ ดู โหดเกินไปนะบางที โอ้โหไม่น่าเลย เตียวหุยเขาแบบถึกมากๆเลยครับผมเตียวหุยเขาแบบถึกมากๆจริงๆโอเคแต่ว่าทีมผมก็ชนะได้อยู่นะ โอเค เรียบร้อยครับผมรอบนี้ก็ชนะไปนะ อ่าโอ้โห ยังดีที่แบบทีมผมยังแบบมีแบบตัวที่แบกทีมได้ก็คือเอเลนแล้วก็บาว บาวอ่านักมายากลฝึกหัดนะครับ ตัวผมเยอะด้วยนะเขาเขาฆ่าทีมผมไม่ค่อยตายเท่าไหร่นะครับผม โอเค รอบนี้ก็ชนะไปครับผม มันจะขึ้นทองหนึ่งได้หรือเอ้ยทองสามได้หรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันนะครับอีกสองรอบนะ ก็ผลสรุปก็คือการเปิดแบบไม่เพิ่มโอกาสก็ตามนั้นครับผม ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลยตัวที่ใช้ได้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค ไหนไหนอ่าทีมนี้ไม่น่าจะสู้ได้ครับผม อ่าทีมนี้ไม่น่าจะสู้ได้ อืมผมจะสู้ดีไหมไม่สู้ดีกว่า โห แต่ละทีมนี่สุดยอดไปเลยนะโอเค ทีมนี้แล้วกันนะครับ อืมผมไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่า ทีมเขามีตัวบินด้วย มา ผมต้องระวังตัวบินของเขานะ โอเค รีบไปเร็วๆรีบไปเร็วๆพวก ดูนะ ดูผมกลัวมากมันจะตีหนึ่งครั้งก็แตกเรียบร้อยเดี๋ยวจะขอพัดขอพัด ขอพัดไปก่อน โอเค ไปเลยไปเลยขอร้อง เอาให้มันจบสักทีเถอะ เอาให้มันจบสักทีเถอะ โอเคพัดไปแล้วก็อมตะแช่แข็ง เอ้ยไม่ใช่สิ แช่แล้วก็ลูกลูกลูกกูกาบาตใช่มา เอ้ยเอ้ยเอ้ย บินมันจะมาแล้ว ป้อมผมก็ยังไม่ได้อัพเต็มเลยนะครับผม อืม จะสู้ไหวไหมเนี่ย โอ้โหทำไมเข้ามาไวจังเลย อ่า ไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวหรือเปล่า โอ้โหทันไหมทันไหมโอ้โหไม่ทันครับผม โอ้โห ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรอีกรอบสุดท้ายนะครับผมรอบสุดท้ายนะ อืมสุดยอดไปเลย ก็รหัสนี้ สู้ใครไม่ค่อยไหวนะครับโอเคไม่เป็นไร สู้ต่อไป เอเลนผม ultra แล้ว ตัวต่อไปที่ผมจะปั้นน่าจะเป็น ดารุมะดารุมะนะครับผมหรือไม่ก็ซันนี่ดาเมชี่นะครับ ผมเอาใส่กบแล้วแหละ โอ้โหดูดิ เขาโหดเกินไปอ่ะจริงๆบาวจะไม่โดนฝึกหัด ต้องแบกแล้วจังหวะนี้ เอเลนผมต้องยืนรับรับรับ damage จริงๆอ่ะ บาว ไม่น่าไหวนะครับผมโอเคพัดไปเลยดีกว่า โหดมากๆเลยทีมเขา ฮะ โหนี่นักเรียนโอเค เรียบร้อยครับผม เอเลนทีมเขาแบบ โอเค แพ้ครับผมแพ้แพ้ไม่เป็นไรเนาะ ดวงเกลือแล้วก็ พี พี ก็มาแพ้ด้วย <laughs> yes รหัสนี้คือแบบดวงตกจริงๆนะครับผม ไม่เป็นไรเนาะ ปลอบใจตัวเอง <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็มาสุ่มให้ดูนะว่าการสุ่มแบบไม่เพิ่มโอกาสมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ ผมก็มาสุ่มการันตีให้ดูนะ มันมีโอกาสได้แสงมืดหรือเปล่าประมาณนี้ ผลสรุปก็คือเกลือครับผม คุณได้รับปรุงทิพย์มาหนึ่งห่อ โอเคไม่เป็นไรเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย